นายชั้นหนวดแหยมอยู่ที่ตาพระยาแกเป็นคนเชื้อสายเขมรสักยันต์เต็มตัว เล่นคุณเล่นของเต็มบ้านไปหมดแกมีอาชีพทางเป็นหมอทำคุณไสย ทำเสน่ห์ยาแฝด เอาทุกท่าพูดง่ายๆก็คือ หากินด้วยกันล้างผ่านชีวิตและความสุขของคนอื่นนั่นเอง ชาวบ้านตำบลตาพระยาและเขตใกล้เคียงนับถืออาคมของนายชั้นแกมาก มีเรื่องเดือดร้อน ควายหายคนหาย ตลอดจนของหายสามีไม่กลับบ้าน ลูกสาวหาย อะไรต่ออะไรจิปาถะ ก็ต้องมาหานายชั้นให้ช่วย นายชั้นจึงมีรายได้ จากคนที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างงาม ทั้งค่ากำนันและค่าแรงที่ช่วยทำงาน ทั้งเงินทองเครื่องใช้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ แม้ว่าจะมีหมอประเภทเดียวกัน มาเปิดสำนักแข่งก็ไม่อาจทานอำนาจอาคมของนายชั้นได้ ต้องหอบเสื่อหอบหมอนย้ายไปหากินที่อื่น บางคนถึงกับพุงแตกตาย เพราะหนังที่นายชั้นหนวดแย้มเสกเข้าไปบานในท้องจนกระทั่งเป็นที่เกรงกลัวของบรรดาหมอผีด้วยกัน เล่าลือกันสนั่นว่า นายชั้นหนวดแย้ม คือหมอผีอันดับหนึ่งแห่งตาพระยาสมัยสงครามเลยทีเดียว อีกคนหนึ่งที่จะกล่าวคือนายเกี้ยว คนหนองเต็งรัง อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ตอนนั้นสงครามกำลังระอุนายเกี้ยวก็อพยพจากพยุหะ ไปทำไร่ที่ตาพระยา ตามภรรยาของเขาที่มีรกรากที่ดินอยู่ที่นั่นประการแรกเพื่อหลบหนีภัยสงคราม ประการที่สองจะได้ตั้งหลักฐานและจับจองที่ดินเพื่อขยายเนื้อที่ออกไป นายเกี้ยวเล่าว่าก่อนจะไป ได้ให้หลวงพ่อเดิมรดน้ำมนต์ให้ หลวงพ่อมอบตะกรุดคาดเอวพร้อมลูกสะกดประหลอดกันไข้ป่า ส่วนตัวเขาได้เช่ามีดหมอจากกรรมการวัด แล้วไปให้หลวงพ่อประสิทธิ์ให้ สำหรับรอยเท้านั้น หลวงพ่อเหยียบให้เปล่าๆแถมยังลงอักขระด้วยดินสอดำเพิ่มให้อีก หลวงพ่อบอกว่า เข้าที่คับขันอย่าลืมรอยเท้า นายเกี้ยวจึงออกเดินทางไปตาพระยาเพื่อทำไร่ทำนาตามที่ตั้งใจไว้ เมื่อนายเกี้ยวไปที่ตาพระยานั่นเองก็ไปขัดผลประโยชน์ของนายชั้น หมอผีอันดับหนึ่งของตาพระยาเข้าให้ ก็เพราะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบบหลวงพ่อนั่นเองวันหนึ่งญาติของภรรยานายเกี้ยว มีอาการแน่นท้องอึดอัดหายใจไม่ออก ชาวบ้านเรียกว่าป่วงแต่ป่วงที่ญาติภรรยาของนายเกี้ยวเป็น ไม่ใช่เหมือนป่วงธรรมดา แต่ว่าท้องยุบได้บวมได้ มีก้อนคล้ายลูกหนูวิ่งไปมา เสียงดังโครกครากเป็นที่น่าประหลาดใจ เมื่อเป็นหนักเข้าก็ถึงกับไม่ได้สติ นายเกี้ยวได้สอบถามภรรยาว่า เหตุเกิดเพราะอะไร ภรรยาของนายเกี้ยวจึงกระซิกกระซาบคล้ายกลัวใครจะได้ยินว่าก็ไม่ได้เอาค่ากำนันไปให้หมอผีฉันนะสิ เพราะหมอฉันแกเรียกค่ากำนันแพงเกินกว่าที่จะเป็น เพียงแต่เอาไปช้า สามสี่ วันเท่านั้นและไม่ยอมให้ตามที่ปรับพอเดินลงมาจากบ้านหมอฉันก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อ เมื่อหันไปดูก็หน้ามืด หล่นลงมาจากบันได ต้องให้คนมาช่วยหามาที่บ้าน พอรู้สึกตัวก็บ่นแน่นท้องหายใจไม่ออก สงสัยว่าจะถูกหมอฉันเล่นงาน ด้วยการเสกหนังเข้าท้อง นายเกี้ยวขนลุกนึกถึงมีดหมอขึ้นมาได้ จึงลุกไปจุดธูปเทียนระลึกถึงหลวงพ่อต่อหน้าแหวนนกยูงเอามีดหมอมาวางไว้บนผ้ารอยเท้า แล้วเอาน้ำฝนใส่ขันทำน้ำมนต์ ชักมีดหมอออกจากฝักคนลงไปในน้ำแล้วเอาด้ามคมเอาผ้ารอยเท้าครอบปากขันอีกทีหนึ่งแล้วยกออกทำน้ำมนต์ไปรักษาคนไข้ นายเกี้ยวปรับพรมน้ำมนต์ลงไปที่ตัวคนไข้คนไข้นั่งนิ่งเงียบ ก็ดิ้นพรวดพลาดเหมือนถูกน้ำร้อนลาดลุกขึ้นนั่งตาขวางนายเกี้ยวเอาผ้ารอยเท้าคลี่ออกตลอดผืนแล้วครอบลงไปบนหัวคนไข้คนไข้ลุกทะลึ่งขึ้นสุดตัวแต่ไม่อาจจะหลุดจากการกดหัวไว้ได้ก็สงบลง นายเกี้ยวสั่งภรรยาให้เอาน้ำมนต์มาจ่อที่ปากของคนไข้ แล้วให้ดื่ม ส่วนตัวนายเกี้ยวเองคอยกดผ้ารอยเท้ากับกระหม่อมของคนไข้ชนิดมั่นคงไม่ให้ไปไหน ให้คนไข้อ้าปากดื่มน้ำมนต์เข้าไปสามอึก อึกที่สามกลืนไม่หมดสำลักออกมาเมื่อนายเกี้ยวปล่อยมือจากการกดคนไข้ก็ทำท่าขย้อนจะอาเจียนภรรยาของนายเกี้ยว รีบไปหากระโถนมารองรับอาเจียนอาหารในกระเพาะไหลออกมาก่อนตามด้วยเส้นผมของคนสีดำค่อยๆเคลื่อนที่ออกมาจากปาก ภรรยาของนายเกี้ยวรีบเอามือดึงออกมาจากปากแล้วทำท่าด้วยกลิ่นเหม็นที่โชยออกมานั่นเองคนไข้อาเจียนออกมาเป็นเส้นผมคนค่อนกระโถน จึงหยุดอาเจียนหายเป็นปกติ อาการแน่นท้องอึดอัด หายเป็นปลิดทิ้งนายเกี้ยวรู้ได้ในวินาทีนั้น ว่าคนไข้ถูกทำคุณเสกผมผีตายโหงเข้าท้องหากรักษาไม่ทันพอพระอาทิตย์ตกดินคนไข้จะเสียชีวิต ข่าวการช่วยชีวิตของญาติภรรยาของนายเกี้ยว กระจายไปเข้าหูของนายชั้นหนวดแหยม นายชั้นตาลุกวาว ด้วยความแค้นเคือง หลุดปากออกมาว่าไอ้คนเหนือมันจะแน่สักแค่ไหนวะ กูจะเอามันให้ถึงตายคำกล่าวอาฆาตของหมอผีอันดับหนึ่ง